สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Harley Davidson SPORTSTER สี่สิบแปด รถปี สองพันสิบสาม ค่ะสำหรับ SPORTSTER สี่สิบแปด รถปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสีแดงนะคะ มีชื่อสีว่า Ember Red Sunglo นะคะสำหรับเลขไมล์ของน้องค่ะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ สามหมื่น กิโลเมตรค่ะ จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนนะคะสำหรับ Harley Davidson SPORTSTER สี่สิบแปด รถปี สองพันสิบสาม คันนี้ค่ะ สเปคนะคะเป็นสเปค ห้า HD นะคะ เป็นรถที่ผลิตอเมริกาค่ะนำเข้าโดยศูนย์ไทยนะคะ คันนี้เป็นรถศูนย์ไทยแล้วก็เจ้าของมือเดียวตั้งแต่ออกศูนย์เลยค่ะ ดังนั้นสภาพไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ กริบมากนะคะ เรียกได้ว่ารถปี สิบสาม ที่ลูกค้าจะหาสภาพแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะคะสำหรับสีค่ะก็สวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีแดงค่ะ Ember Red Sunglo นะคะ เป็นแดงเงานะคะ ที่ข้างถังน้ำมันก็จะมีคำว่า Harley Davidson สี่สิบแปด แบบนี้ที่ถังน้ำมันทั้งสองด้านค่ะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังเป็นสีดำเงาไม่มีลวดลายนะคะสำหรับตัวนี้ก็ ห้า HD ค่ะ ห้า HD รถที่ผลิตอเมริกานะคะนำเข้าโดย Import ค่ะ Import by Harley Davidson Thailand นะคะ ก็คือคันนี้รถศูนย์ Power ค่ะลูกค้า เจ้าของมือเดียวตั้งแต่ออกศูนย์นะคะ ของแต่งก็จะมีท่อ สอง ออก หนึ่ง Vance and Hines นะคะ กรอง Roughcrafts นะคะจูนกล่อง Screamin Eagle ค่ะ โช้คหลังคันนี้เป็นโช้คหลัง Progessive Suspension นะคะ โช้คหลังเปลี่ยนมาแล้วค่ะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันเป็นฝาถังน้ำมันดำของ HD นะคะ ปลอกแฮนด์ค่ะ เป็นปลอกแฮนด์ยางนะคะของ LowBroww นะคะลูกค้า ที่แฮนด์ก็จะเขียนว่า Milwaukee แปด ยู เอส เอ นะคะ ประกอบนอกค่ะ แล้วก็เจ้าของมือเดียวเลยนะคะ สภาพสวยมากนะคะ น้องมาตรงกับวันตรุษจีนพอดีเลยค่ะโหสีแดงน่ารักมากๆเลยนะคะ สีสวยค่ะ นี่ค่ะ ถังน้ำมันทั้งสองด้านนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ จะมีคำว่า สี่สิบแปด นะคะ พักเท้าคนซ้อนใส่มาเรียบร้อยนะคะ HD นะคะ แล้วก็ป้ายทะเบียนข้างค่ะลูกค้าสำหรับราคาบอกได้เลยเร้าใจแน่นอนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงราคาตารางการดาวน์การผ่อนไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ